ครับสวัสดีครับผมชื่อภากรนะครับ เป็นผู้ชนะเลิศประจำเดือนกันยาครับ
駆け抜けてく風と光をたぐって、たくさんのドアをくぐり抜けて、いつの間にか積み重ねてく My style。
วันนี้ก็พาเพื่อนมาเลี้ยงกันนะครับ ปีใหม่ที่ร้าน Lizm นะครับ
Let it pass, let it pass it on to the future.
ครับก็ผมก็เริ่มเล่นมาเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นไม่ยากครับ แค่ดูติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็เข้าไปศึกษากติกาในเว็บไซต์เขาจะมีรายละเอียดบอกไว้ครบถ้วนนะครับ เข้าไปเช็คทีมของตัวเองครับว่ามีผลงานเป็นยังไงบ้าง จากนั้นก็เข้าไปปรับปรุงทีมของตัวเอง โดยเดือนหนึ่งจะมีสิทธิ์ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับในการปรับปรุงทีมของตัวเอง ก็ใช้สิทธิ์นั้นให้เต็มที่นะครับ จะได้ชนะเหมือนผมในคราวนี้ครับ ก็ขอขอบคุณฮันเดดไพเพิลนะครับที่ให้เพื่อนเต็มร้อยจริงๆครับ
駆け抜けてく風と光をたぐって。